สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสขอเราเท อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนแต่งตัวผู้หญิงสายเติมไปปักธงในโซนฟรีตานั่นเองนะครับซึ่ง อี พี นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยก็จะใส่เป็นเซตธีมสีแดงไปเนาะก็จะเป็นชุดเติมทั้งชุดเลยนะครับและก็ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นชุด อีโวทั้งหมดเลยเนาะและก็ครับสำหรับวันนี้ครับไปแบบแรงแกนเหมือนเดิมนะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับเป็นรับงานนะอีอีนะครับและก็ครับตอนนี้ก็อยู่แรงแกนห้าดาวแต้ม เก้าพันห้าร้อย นะครับผมและก็ครับสำหรับวันนี้ครับน่าจะอยู่ประมาณ top ที่สิบห้าเนาะสำหรับ top เซิร์ฟนะครับขอดูก่อนเนาะใช่ครับผมอยู่อันดับที่สิบห้าของเซิร์ฟนะครับแต่ว่าคิวเดสก็ยัง bug อยู่เหมือนเดิมนะครับพยายามรีแล้วนะครับแต่ก็ไม่ลบนะครับผมโอ้โหนะครับตึงจัดๆนะครับรีคิวเดสแต่ว่าคิวเดสก็ไม่ลบนะครับโอ้โหตึงเกินนะครับและก็ครับสำหรับวันนี้ครับท่าทางครับก็ตามนี้เลยก็จะมีท่าโจโจไปด้วยนะครับเอากลับมาให้แล้วนะครับสำหรับท่านี้เห็นน้องๆขอกันมาเยอะมากครับท่าโจโจหายไปนะครับพี่เลยเอากลับมาให้นะครับผมและก็ครับจะเป็นท่าแชมเปี้ยนนะครับและก็จะเป็นท่าถ่ายแรงแกนนะครับและก็ท่าปักธงครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับตามนี้เลยและก็สำหรับท่า skin ปืนครับ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับก็เหมือนเดิมทุกอย่างเนาะสกาครับแล้วก็เอเคมก่อนนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยลูกซองมังกรเหมือนเดิมนะครับผมตามนี้เลยนะครับและก็ครับผมสำหรับ อี พี นี้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่าทุกคนครับไปครับผม let's go ครับและก็ครับอย่าลืมนะครับผมลุ้นกันด้วยว่าวันนี้เราจะโดนด่ากันอีกหรือเปล่าเนาะโอเคครับทุกคน let's go ครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้คนสิบแปดคนครับเราไปหาจุดแอคดีกว่ารู้สึกว่าตรงนี้ครับจะมีผู้สาวครับชุดชมพูนะครับอยากเอาเราชุดแดงครับคนนี้ชุดชมพูครับโอ้โหน่ารักมากเลยครับคาตานะก็ชมพูครับเฮ้ยมาทีมเดียวกับเราเลยเนี่ยนะครับ กดลูกซองมังกรตามเขาไปครับหนึ่งทีเฮ้ยโคตรตึงครับดูดิแล้วก็เอเคมังกรครับจัดไปครับผมนี่แล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ อ่ะจัดมาครับสาวกดท่าไหนเราจะกดท่านั้นนะครับแล้วก็สกาไปจัดไปฮะโอ้โหปักธงวะเนี่ยนะครับเราไม่ได้เอามาครับอ่ะยืมท่าหน่อยละกันนะครับผม แล้วก็ครับฐานแกนไปหนึ่งทีนี่อย่างเอาครับโอ้โหตึงเลือกเกินนะครับตึงเลือกเกินแล้วก็ท่าแชมป์ไปหนึ่งดอกครับแล้วก็ปักธงไหมทุกคนจัดไหมผมอยากปักธงแบบว่าหล่อๆเท่ๆอะไรอย่างงี้ครับทุกคนครับมาครับหนึ่งสองสาม
Yeah. Ay, I'm a young nigga, certified badass kid, breadwinner, living these nights, good weed, hard liquor.
แล้วก็ฐานแรงแกนไปนี่ครับนี่ก็ตึงแล้วก็ปักธงปึ้มแล้วก็ปึ้มครับผม แล้วก็ไอเคมก้อนไป รู้สึกว่าผมจะตึงสุดแล้วนะครับในห้องนี้เนาะโอ้โหตึงเหลือเกินนะครับใครตึงสุดน้องๆก็ช่วยคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับแล้วก็ลูกซองมังกรไปอีกทีครับ ผมรู้สึกว่าห้องนี้ครับจะไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับคนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยนะครับ
ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ อ่าโซแซดนะครับแล้วก็อันนี้บอกโคตรแอคเลยนะฮะย่อๆหน่อยแล้วกันนะครับผมหรือว่ามันพิมพ์มายังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าเมื่อกี้เห็นอยู่ครับโคตรแอคเลยนะครับโอ้เกินไปนะครับแล้วก็ถ่ายแรงแกนใส่หน้าไปทีนึงแล้วก็ปักธงปึ้มแล้วก็โจะโจะโจะครับทุกคนอย่างเอาครับทุกคนครับไปครับทุกคนครับผมว่าครับเปลี่ยนห้องดีกว่าครับรู้สึกว่าห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับแล้วก็คนนี้ฮะมาบอกผมว่าแอคต่อไปแล้วก็บอกก่อนครับขอบคุณครับนะฮะพิมพ์ไปครับขอบคุณครับ ฮ่าฮ่าฮ่าไปครับทุกคนครับผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับรู้สึกว่าจะโดนด่าแล้วก็ออกไปด้วยนะครับผมไปครับทุกคนครับเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับคนสิบสามคนครับเดี๋ยวเราไปหาจุดแอคดีกว่ารู้สึกว่าตรงนี้ครับจะมีคนตามผมอยู่คนนึงครับเมื่อกี้คนนี้เขาตามผมอยู่เนาะเขาถามผมว่าคนโคราชบอกไม่ใช่ครับผมแล้วก็ขอกดไอเคมก้อนไปหนึ่งทีแอคตรงนี้แหละครับทุกคนครับคนเยอะดีครับห้องนี้เนาะแล้วก็ต่อไปครับลูกซองกรไปตามไปครับผมนี่จัดมาครับรู้สึกว่าผมจะสวยสุดแล้วนะในห้องนี้นะครับโอ้โหหลงตัวเองเกินนะครับแล้วก็ต่อไป เอ็ม พี สี่สิบ ตามไปครับ แล้วก็ถ่ายแรงไหมทุกคนอยากถ่ายแรงหล่อๆเท่ๆว่ะเอาไหมทุกคนถ่ายแรงแบบว่ารัวๆเลยฮะจัดไปครับนี่ถ่ายแรงรัวๆไปหนึ่งทีครับสองทีครับผมแล้วก็ครับสามทีครับแล้วก็ครับสี่ทีครับนี่จัดมารัวๆแล้วก็ห้าทีครับนั่นแน่นะครับแล้วก็หกทีครับถ่ายแรงไปรัวๆครับถ่ายแบบว่าไม่เคยขึ้นแกนมาก่อนครับผัวแบกแอคจังพุ่นนะโอ้โหพิมพ์ยังพิมพ์ผิดครับเกินไปนะครับแล้วก็สกาใส่หน้าไปหนึ่งทีแล้วก็พิมพ์บอกไปดิ พิมพ์ให้ถูกก่อนนะครับพิมพ์ ให้ถูกก่อนนะครับนี่นะจัดไปครับผมและก็ครับท่าแชมป์ไปหนึ่งทีฮะจัดมาหล่อๆเท่ๆแล้วก็นะครับมีน้องคนนี้ครับมาช่วยเราปะเนี่ยนะครับหรือเปล่าครับไม่รู้เหมือนกันเนาะแล้วก็ฐานแกนอีกทีนึง ลายมึงสกอยพุทธนะโอ้โหเกินไปนะครับแรงนะเนี่ยแรงนะแอบแรงนะแอบแรงนะเราเนี่ย ขึ้นได้ยังใช่นะครับเออเองขึ้นยังวะ เอง ขึ้น หรือยังอีอีนะครับจัดไปครับนี่แล้วก็ฐานแกนอีกทีนึง ผัวแบกเอาใหญ่เลยพุทธนะโอ้โหลองผัวแบกเฉยนะครับปักธงอันหน้าแม่มาหนึ่งสองสาม
Man, squad, turn that shit up, man.
แล้วก็ฐานแกนหนึ่งทีโอ้โหปาดคออย่างเอาครับเกินไปนะครับแล้วก็ปักธงหนึ่งทีปึ้มให้แล้วก็ปักอีกทีรัวๆไป จัดไปครับผมรัวๆปึ้มปึ้มเข้าให้แล้วก็ฐานแกนไป รหัสเช่าเข้ามาโอ้โหลองรหัสเช่านะครับแล้วก็โจะโจะโจะครับผม แล้วก็ท่าแชมป์อีกหนึ่งทีฮะเกินไปนะครับแล้วก็ครับฐานแกนอีกทีหนึ่ง หล่อเท่เกินแล้วก็ปักธงหนึ่งที ปึ้มแล้วก็ปักอีกทีปึ้มนะฮะแล้วก็ปักอีกทีนี่รัวๆไปนะครับแล้วก็บอกก่อนครับ ไม่มีผัวครับนะครับนี่จัดไปฮะโอ้โหมาร้องผัวแบกเฉยนะครับคนนี้บอกพี่ท็อปเหรอโอ้ยน้องจำได้เฉยเหรอเฮ้ยเกินไปนะครับสกอยเช่ารหัสพุนนะเกินไปนะครับแล้วก็บอกไปอีกทีครับ ไม่มี ผัวค่านะครับจัดไปครับโอ้โหปาดคอยับ นี่โอ้โหถ่ายแรงแดงด้วยครับแล้วก็ปักธงใส่หน้ามันแล้วก็ถ่ายแรงแกนไป หล่อเท่ตึงจัดบอกเลยแล้วก็ถ่ายอีกทีนึงจึ๊บเข้าให้ครับแล้วก็ปักธงไม่มีผัวก็ร่างทรงไงแล้วก็พิมพ์บอกก่อนครับ กูผู้ชายฮ่าฮ่าฮ่านี่จัดไปครับแล้วก็ถ่ายแรงแกนปึ๊บเข้าให้โอ้โหหน้าแตกบอกเลยหน้าแตกครับแล้วก็ปักธงหนึ่งทีนี่ปึ้มให้แล้วก็ปึ้มปึ้มปึ้มโอ้โหรัวรัวไปครับรัวไปครับผมแล้วก็รัวไปครับรัวไปครับกระเทยเหรออุ้ยไอ้นี่มันเหยียดว่ะทุกคนโอ้โหปากเสียนะแล้วก็ด่ามันก่อนครับ อ่าอย่าปาก หมาสวะนี้จัดไปครับ แล้วก็ฐานแกนใส่หน้ามันเออเนี่ยไม่ได้ตึงพุ่นนะแล้วก็หนึ่งทีครับผมปักเข้าไปอีกครับโอ้โหปักแบบไม่เคยปักมาก่อนครับหมั่นไส้ครับอันนี้ชื่ออะไรเนี่ยชื่อเดมอนก็อดเหรอใช่ปะใช่ครับเดมอนก็อดครับผมเก้าเก้าด้วยครับด้านหลังฮะแล้วก็ฐานแกนนี่สวยครับผมแล้วก็อันนี้ไปครับท่าแชมป์นะครับ โอ้โหคือแบบมันเกินไปว่ะทุกคน มาด่าเราผัวแบกเฉยครับแล้วก็ย่อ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 แล้วก็ปักธงอีกทีนึงเออเอาดิโดนลุมว่ะโดนลุมว่ะโดนลุมว่ะแล้วก็สกาไปเออเอาว่ะโดนลุมว่ะทุกคนโอ้โหคนอยู่ฝั่งเราเพียบเลยครับดูดิ แล้วก็ฐานแกนไปอาจื๊บเข้าให้ไปครับทุกคนครับผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับรู้สึกว่าห้องนี้มันจะ toxic เกินไปเนาะแล้วก็ด่ามันก่อนครับ อ่าด่าว่าอะไรดีดีวะทุกคนผมพูดลิ้นพันหมดแล้วนะครับอ่าด่าว่าอะไรไงดีวะ ด่าว่าไงดีคิดไม่ออกครับ อ่าประมาณว่ายังไงดีอะ นี่ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ปักธงหนึ่งทีไปครับทุกคนครับเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้คนสิบแปดคนครับเยอะมากครับเดี๋ยวเราไปหาจุดแอคดีกว่ารู้สึกว่าผมอยากแอคแถวๆนี้นะครับคนเยอะดีนะครับผมขอกดไอเคมก้อนไปหนึ่งทีครับ จัดมาเลยครับผมขอแบบเบิ่มๆนะฮะคือลือคือลือครับโอ้โหเพิ่งโดนด่ามาครับอยากโดนอีกแล้วนะครับห้องนี้ครับจัดมาหน่อยดิจัดมาหน่อยนี้ขอแบบเบิ่มๆอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ต่อไปครับ เอ็ม พี สี่สิบ ตามไปหนึ่งทีคนนี้นะครับหัวข้างคาวโอ้โหชื่อโอ้ my god นะครับผมแล้วก็ฐานแกนแอคไปหนึ่งทีครับคนนั้นจะปักธงใส่หน้าผมปะเนี่ยนะครับน่ากลัวจังวะท่าแชมป์ไปหนึ่งทีโอ้โหน่ากลัวจัดเลยครับคนนี้ครับราชา สีหอมนะครับราชาสีหอมนะครับแล้วก็สกาตามไปนี่เอาว่ะมาว่ะลูกซองเขามาว่ะทุกคนอย่างเอาครับโอ้โหตึงเกินนะครับแล้วก็ไอเคมก้อนไปหนึ่งทีครับจัดมาหล่อๆเท่ๆครับผมแล้วก็ครับเจาะเจาะเจาะครับผมแล้วก็เราปักธงกันไหมทุกคนผมอยากปักธงแถวๆนี้นะครับหล่อๆเท่ๆขอแบบว่าหล่อๆเท่ๆคนเดียวอะไรอย่างงี้ได้ปะเออนี่ครับขอแบบปักตรงนี้เลยแหละมามาครับทุกคนครับหนึ่งสองสาม แล้วก็ครับถ่ายแรงแกนแอคไปหนึ่งทีนี่แล้วก็ ท่าแชมป์ไปครับผมแล้วก็ด้านหลังครับปักธงอ่ะเปล่า รู้จัดอยู่อะไรวะน่ะไม่รู้เหมือนกันครับแล้วก็โจะโจะโจะครับแล้วก็ส่งอีโมจิหัวใจให้น้องไปหนึ่งทีมันส่งไม่ได้อีกแล้วครับทุกคนครับมันชอบบั๊กครับ ไอ ดี ผมเนาะแล้วก็ถ่ายแรงแกนไปแล้วก็ส่งอีโมจิไป เนี่ยมันส่งไม่ได้ครับมันเป็นไรไม่รู้ครับแล้วก็ครับลูกซองมังกรไปแล้วก็ย่อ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 กับน้องหน่อยแล้วกันนะครับน้องชื่ออะไรเนี่ยน้องชื่อ F อัมนะครับผมแล้วก็ส่งหัวใจไปเนี่ยมันส่งไม่ได้ครับเป็นไรไม่รู้ครับแล้วก็ถ่ายแรงแกนไปหนึ่งทีแล้วก็ปักธง ปึ้มเข้าให้ครับผมแล้วก็โจะโจะโจะฮะโอ้โหนี่ครับน้องใส่หัวอันนี้นะครับมาคู่กันเลยครับสองคนนี้เนาะคนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยเสื้อดำครับคลิกดูชื่อไม่ได้ด้วยเสื้อดำชื่อโกอะไรวะเนี่ยนะครับแก้วแก้วเหรออ่าใช่ปะอาโกมอยอีหยังวะโอ้โหชื่อแปลกๆทั้งนั้นเลยครับห้องนี้ครับไอ้นู่นก็ราชาสีหอมครับไอ้นี่ก็ราชาโกมอยอะไรไม่รู้เหมือนกันครับงงเหมือนกันครับผมไปครับทุกคนครับผมว่าครับเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับไปครับทุกคนครับเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากครับผมมีแต่คนตึงๆเนาะห้องนี้คนยี่สิบเอ็ดคนครับอย่างเอาครับเราต้องแอคปักธงแล้วแหละนะครับเราต้องโชว์แบบว่าความตึงของเรานะครับผมทุกคนครับมาครับทุกคนครับตรงนี้แหละนะฮะอยากโชว์ตรงนี้ครับ เอ เค มังกรไปหนึ่งทีครับผมจัดไปหล่อๆเท่ๆครับแล้วก็ถ้าแชมป์ไปหนึ่งทีเอาว่ะแอคกันยับครับห้องนี้ครับโอ้โหโคตรเดือดครับแล้วก็ต่อไปครับถ่ายแรงแกนไปหนึ่งดอกครับ แล้วก็ครับลูกซองมังกรหนึ่งทีนี่จัดไปหล่อๆเท่ๆเลยครับผม จะมีใครมาถ่ายแรงแกนด้วยปะเนี่ยนะครับดูดิแต่ละคนครับแอคท่า skin ปืนกันจัดเลยครับเราต้องปักธงแล้วแหละทุกคนครับเอาไหมทุกคนขอปักตรงนี้เลยไหมจัดไปครับมาหนึ่งสองสาม
Got a lot of chances counting up the rest on me. Ain't nobody as fresh as me. Who
แล้วก็ครับถ่ายแรงแกนอีกหนึ่งทีโอ้โหอย่างเอาแล้วก็ด้านหลังครับมีปักธงด้วยครับโอ้โหโคตรตึงครับแล้วก็โจะโจะโจะครับผมแล้วก็ถ่ายแรงแกนไปหนึ่งทีโอ้โหโคตรเอาบอกเลยแล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ ตามไปครับนั่นแน่นะครับตึงเหลือเกินนะครับแล้วก็ลูกซองมังกรไป หล่อเท่จัดดูดิ รู้สึกว่าจะมีผู้บ่าวครับมารุมเราเยอะมากครับดูดิแต่ละคน อะไรกันครับเนี่ยนะครับมารุมเราเฉยครับแล้วก็ปักธงอีกหนึ่งที แล้วก็ถ่ายแรงแกนไป โอ้โหอย่างเอาบอกเลยสุดจริงฮะสุดจริงๆครับผมชายคนนี้ครับพรีท็อปครับผมโอ้โห ตึงเกินนะครับไม่อยากชมตัวเองสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพูดความจริงครับเราก็ต้องพูดออกมานะครับผมเพราะว่ามันเป็นความจริงนะครับเออนะครับหยอกหยอกเนาะทุกคนอย่าด่าพี่นะโอ้โหแล้วก็ปักธงอีกทีนึงครับทุกคนครับไปครับทุกคนครับผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าเนาะห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับไปครับทุกคนครับเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้คนกำลังเข้ามาครับเดี๋ยวเราไปหาจุดแอคดีกว่า รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะครับแต่รู้สึกว่าตอนนี้ครับเริ่มจะมีคนตึงๆเข้ามาแล้วเนาะขอกด เอ เค ก่อนตรงนี้ดีกว่าครับจัดไปหนึ่งทีครับบึ้มบึ้มไปเลยครับผมแบบว่าคือลือคือลือครับแล้วก็ต่อไป เอ็ม พี สี่สิบ อีกหนึ่งที โอ้โหชอบมากครับเข้ากับชุดมากเลยครับแล้วก็ครับต่อไปลูกซองมังกรไปนะครับแล้วก็มีผู้สาวมาหาผมด้วยชื่อโนเบลรับงานพุ่นนะโอ้โหเกินนะครับย่อยๆหน่อยละกันครับโอ้โหงานเดียวกันอย่าแย่งลูกค้าแล้วก็บอกก่อนครับ งานเดียวกันครับงาน เดียวกันค่านะครับนี่นะฮะจัดไปโอ้โหเกินไปนะครับแล้วก็ครับท่าแชมป์ไปหนึ่งทีนี่จัดไปหล่อๆเท่ๆเลย น้องเขาไม่รู้หรอกครับว่าผมเป็นผู้ชายนะครับแล้วก็เราจะไม่บอกนะครับแล้วก็ฐานแกนแอคไปหนึ่งทีนี่นะครับโอ้โห ออกให้ที่ผมเฉยเลยครับโอ้โหน่ารักมากครับผมออกไปเฉยเลยครับมาครับทุกคนครับเดี๋ยวเราปักธงแอคกันดีกว่าขอปักธงหล่อๆเท่ๆตรงนี้ดีกว่าครับมาหนึ่งเอาเอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยนะฮะมาบังหน้ากล้องเฉยครับโอ้โหเกินนะครับมาครับทุกคนครับหนึ่งสองสาม
Twenty more bands, this bitch. I be stacking up the racks, footsteps.
แล้วก็ต่อไปถ่ายแรงแกนไปแอคไปครับผมแล้วก็ครับโจะโจะโจะครับอย่างเอา แล้วก็ถ้าแชมป์ไปอีกทีนึง โอ้โห ตึงจริงๆเลยครับไม่อยากชมตัวเองสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตึงเกินนะครับเราก็ต้องพูดตามความเป็นจริงนะครับผมแล้วก็สกาไปทุกคน โอ้โหรู้สึกว่านะฮะหนุ่มด้านหลังครับจะติดเราแล้วแหละนะครับ พ่อหนุ่มคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย ดูชื่อไม่ได้ครับ ชื่ออะไรเนี่ยก้าวผิดหวังเหรอน่าจะใช่ครับแล้วก็ เอ พี สี่สิบ ไปหนึ่งที แล้วก็ตรงนี้ครับมีน้องครับมาไหว้อยู่ด้วยน้องชื่ออะไรเนี่ย น้องชื่อบอยท้อใช่ปะไม่น่าใช่เอ้ยใช่นี่หว่านะครับแล้วก็ลูกซองไป เสาตะเคียนพุ่นนะโอ้โหเกินนะครับนายชื่ออะไรเนี่ยฮะฮะชื่ออะไรเนี่ยฮะ ชื่อมานัทเหรอใช่ครับแล้วก็ฐานแกนไปอีกทีนึงนี่อย่างเอาแล้วก็ปักธงอีกทีปึ้มแล้วก็ฐานแกน โอ้โห คือมันเป็นคอมโบที่หล่อเท่มากเลยครับปักธงแล้วก็ฐานแกนครับแล้วก็กดท่าแชมป์ไปหนึ่งทีโอ้โหตึงจริงๆเลยนี่ครับผมไปครับทุกคนครับผมว่าครับเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับไปครับทุกคนครับเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้คนสิบห้าคนครับแต่ว่าไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปหาจุดแอคดีกว่ารู้สึกว่าห้องนี้ครับคนก็แอบเยอะอยู่เนาะสิบหกคนเลยครับตอนนี้ครับน่าจะกำลังเข้ามานะครับสำหรับคนเนาะขอกด เอ เค ก่อนไปครับหนึ่งทีครับหล่อๆเท่ๆตรงนี้แหละนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับสกาหนึ่งดอกครับ จัดไปฮะโคตรตึงบอกเลยแล้วก็ด้านหลังครับมีกดท่าแชมป์กันด้วยครับสองคนครับอ่าเรากดตามบ้างครับผมนี่เอามาจัดมาครับแล้วก็ครับด้านหลังเรามีอีกคนนึงครับกดท่าแชมป์อยู่แล้วก็ฐานแกนไปหนึ่งทีนั่นแน่นะครับจัดมาครับผมแล้วก็ลูกซองมังกรไปหนึ่งดอกครับโอ้โหหล่อๆเท่ๆเลยครับ แล้วก็ครับผม เอ็ม พี สี่สิบ ไปหนึ่งทีนี่เอาว่ะมีน้องมาแอคใส่เราด้วยครับแล้วก็ปักธงไปหนึ่งทีครับปึ้มเขาให้นี่หล่อเท่เกินแล้วก็ฐานแกนไป เกินไปบอกเลยครับตึงจัดครับแล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ ไปหนึ่งดอกครับ จัดมาหล่อๆเท่ๆแล้วก็ลูกซองมังกรไปหนึ่งทีโอ้โหคนมาดูกันทั้งห้องครับเกินไปนะครับแล้วก็ฐานแกนอีกทีนึงอาจื๊บเข้าให้แล้วก็มีผู้บ่าวครับมากดสกาข้างเราคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยผู้บ่าวคนนี้ชื่ออะไรวะเนี่ยจีนัสเหรอน่าจะใช่นะครับแล้วก็ฐานแกนอีกทีนึงปึ้มเข้าให้ท้าแชมป์ไปตามไปครับหล่อๆเท่ๆเลยแล้วก็ไอเข้มก้อนไปแอคตามนี้เลยนะครับเลี้ยงท่าไปเลยครับแล้วก็สกาครับนี่อย่างเอาครับแล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ แล้วก็ปิดท้ายด้วยลูกซองมังกรครับโอ้โหหล่อเท่เกินนะครับทุกคนครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้ครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะแล้วก็ครับสำหรับ อี พี หน้านะครับอยากให้พี่ครับทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมแล้วก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆบ๊ายบาย ปิ้ว